สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ และต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่นะคะ ที่มารับชมช่องกดชาพีในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นพลังงาน random นะคะ วันนี้กดชาก็เป็นในเรื่องของคลิปที่ว่าสิ่งที่เขาอยากถามคุณ แต่เขาไม่กล้าถามหรือเขายังไม่ได้ถามคุณนะคะ สิ่งสิ่งนั้นหรือว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ ให้ไพ่นะคะมาช่วยสื่อกันนะคะ วันนี้นะคะก็กดชาก็ใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงนะคะ วันนี้นะคะก็ไพ่นะคะก็ได้มาเป็นไพ่อันนี้กดชาสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ ไพ่หกเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เก้าดาบค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ The Star นะคะ อันนี้ก็ชาขออนุญาตปิดนิดนึง The Star นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ สามเหรียญนะคะ ก็วันนี้นะคะ พลังงานที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ หรือว่าเขา เอ่อไม่กล้าถามคุณนะคะ คือเป็นเป็นความในใจของเขานะคะ ติดที่ อยากจะสื่อสารกับคุณติดค้างอยู่ ไม่กล้าถามคุณแต่ อ่าเขา เขาเรียกไงคะ มันเป็นความที่ไม่กล้าถามคุณ แล้วก็มันยังอยากจะสื่อนะคะ กับไพ่ใบนี้นะคะ ให้ไพ่สื่อนะคะ ใบแรกนี้นะคะ เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญนี้นะคะ ก็ในการเขาเรียกว่าเฝ้ารอนะคะ ในเรื่องของการบ่มเพาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตามหน้าไพ่นี้นะคะ มันเป็นการเฝ้ารอผลนะคะ ที่เขาเคยได้กระทำมานะคะ กับคุณนะ บ่งบอกถึงความรู้สึกผิดนะคะ ความเสียใจนะคะ แล้วก็มันเป็นความปรารถนาที่ มันต้องการที่จะแก้ไขนะคะ เรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเป็นเรื่องของวันวานเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นอดีตแล้วใช่ไหมคะ ที่ยังคงค้างคาใจของเขาเองอยู่นะคะ และเขาก็อยากจะสื่อสารว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดนะคะ เขาอาจจะกระทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะคะ หรือถ้าถ้าเป็นการกระทำนะคะ อาจจะสอนในเรื่องของคำพูด คำพูดที่ไม่ดีออกมานะคะ คำพูดนี้นะคะ มันก็ติดอยู่ในใจของเขานะคะ อาอาจจะสื่อสารกับคุณในคำพูดที่เขาอาจจะมีความน้อยหรือว่าน้อยใจนะคะในการสื่อสารนั้นนะคะทำให้คุณวันนั้นนะคะหรือการกระทำของเขาวันนั้นนะที่ที่กระทำต่อคุณน่ะคุณรู้สึกเสียใจนะคะ อันนี้ก็เขาก็เลยมันเป็นสิ่งที่ ติดค้างนะคะในใจของเขานะคะในสิ่งตรงนี้เนาะ ก็คือ เขาอะอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ อยากจะให้คุณน่ะให้โอกาสเขาได้ให้อภัยเขานะคะ มันจะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนี้นะคะ ค่ะก็มันจะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนี้ก็คือมันเป็นโอกาสที่อยากให้คุณน่ะ ให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาได้กระทำหรือคำพูดที่เขาพูดไม่ดีกับคุณทำให้คุณต้องเสียใจในวันนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เขาบอกมันเป็นการรอคอยนะคะแล้วก็ทบทวน ผลลัพธ์นะคะที่ได้กระทำไปในอดีตนะคะที่มันมีความรู้สึกว่าเสียดายนะคะในบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขาได้ทำไปเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ มันก็จะเป็นพลังงานของไพ่หกเหรียญนี้นะคะหกเหรียญนี้มันเป็นเหมือนกับการให้แล้วก็การรับนะคะซึ่งตรงนี้แน่นอนค่ะว่าพลังงานของเขาอะอยากที่จะ ให้คุณอภัยให้เขานะคะเห็นไหมคะว่ามันเป็นการให้กับการรับในสิ่งเดียวกัน ก็คือว่า สิ่งที่ติดค้างในใจเขาเขาก็คืออยากให้คุณให้อภัยเขานั่นเองนะคะในสิ่งที่เขาได้ทำล่วงเกินอะไรกับคุณไปเนาะในเรื่องของคำพูดก็ดีการกระทำก็ดีนะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็จะ วกวนอยู่ใน หัวสมองเขานะคะในจิตในใจเขานะคะ เอ่อเป็นการรู้สึกที่ เขาอยากได้ตอบแทนจากคุณนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ เขาคิดว่าคุณน่าจะให้อภัยเขานะคะด้วยความ ที่เป็นความบริสุทธิ์ของคุณนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ เก้าดาบนี้นะคะซึ่งความรู้สึกตรงนั้นนะคะที่เขามีนะคะมันเป็นความรู้สึกตั้งแต่วันนั้นวินาทีนั้นนะเขาก็จะรู้สึกเครียดรู้สึกวิตกกังวลนะคะแล้วก็คิดนะคะทบทวนในเรื่องราวต่างๆนะคะที่เขาได้กระทำไว้นะคะคือเรื่องราวเนี่ย เอ่อ กชาคิดว่านะคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนทางด้านความคิดหรือว่าเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีด้วยนะจริงๆแล้วนะคะเขาอาจจะ ตกกลางคืนนะคะ แล้วก็ เครียดแล้วก็คิดมากตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้า ความคิดเนี้ยมันยังไม่ถูกลบล้างไปในสมองของเขานะคะ มันยังมีเขาเรียกว่ายังติดค้างอยู่ณตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าพลังงานเนี่ย เขาอะสำนึกผิดนะคะ ในสิ่งที่เขาได้กระทำไปทำให้คุณต้องเสียใจนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็รู้สึกว่าน้อยใจนะคะ แล้วก็เขาก็มีแต่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ มันเป็นความเสียใจที่ลึกซึ้งในความรู้สึกของเขานะคะ ที่มัน มันพูดไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันได้แต่เป็นความรู้สึกนึกคิดนะคะ เพราะว่าไพ่ ดาบเนี่ยมันเป็นความรู้สึกนึกคิดนะคะ ที่อยู่ในจิตในใจเขานะคะ และใบต่อมานะคะ ไพ่ The Star นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นความหวังนะคะ ว่าการเยียวยาการฟื้นฟูนะคะ สภาพจิตใจเขานะคะ ก็คือตรงๆแล้วก็คือคุณคนนี้เขาก็ยังมีหวังยังรอความหวังอยู่นะคะ ที่ให้คุณน่ะให้อภัยเขานะคะ ในการกระทำล่วงเกินมา เขาว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ในสิ่งที่ดีๆกับคุณนะคะ อยากจะตอบแทนคุณนะคะ ในช่วงเวลาที่เขากำลังรอคอยเนี่ย ที่เขาทำไม่ดีกับคุณไปนะคะ เขาก็รู้สึกว่า อยากจะให้คุณนะคะ มีเขาเรียกอะไรเริ่มต้นใหม่เนาะ เป็นการรอคอยความหวังครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า The Star นี้มันเป็นการ ถ้าหากว่าเขารอในส่วนตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการ ถ้าหากว่าคุณ รอที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มันจะเป็นการเยียวยาจิตใจของเขาได้ดีอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นการเขาเรียกว่าฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะ จากที่พลังงานมัน drop ลงอะค่ะ ให้พลังงานมันฟูขึ้นนะคะ จากไพ่ใบนี้เนาะ เพราะว่าเขาอะกำลังรอคอยคนที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ให้อภัยเขานะคะ ที่ได้กระทำไปนั่นก็คือคุณนั่นเองนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะ ก็เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ สามเหรียญนี้มันเป็นเหมือนกับ การสนทนาการพูดคุยนะคะ ในการประชุมนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ ในชิ้นงานหรือว่าในสิ่งที่ได้กระทำลงไปนะคะ สามเหรียญนี้ตามหน้าไพ่นะคะ ก็บ่งบอกว่า เป็นการทำงานร่วมกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้ คือความปรารถนาใหม่ที่จะได้พูดคุยกับคุณ หรือว่าได้สะสางปัญหาที่มันค้างคาอยู่ในใจของเขากับคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นข้อผิดพลาดที่เขาเนี่ย มีความรู้สึกว่ามัน ติดอยู่ในใจหรือว่าค้างคาใจนั่นเองนะคะ กับสามเหรียญนี้เนาะ แล้วก็ ดังนั้นนะคะ เขาก็จึงไม่กล้าถามคุณนะคะ โดยปริยาย แต่ถ้าหากว่าเขาถามคุณได้นะ ให้ไพ่ให้ไพ่บอกนะคะ ตามหน้าไพ่นี้นะคะ เขาก็จะถามว่าคุณเนี่ยยังโกรธเขาอยู่หรือเปล่า ณ วันนั้นที่เขาได้พูดหรือได้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคุณไป คุณ คุณจะให้อภัยเขาได้ไหม ในวันนั้น ในสิ่งที่เขากระทำ หรือในสิ่งที่คำพูดที่เขาพูดออกไป มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ ไม่ ไม่รู้สึกไม่ดีกับเขาอะค่ะ ว่าไม่คิดว่าเขาจะพูด หรือว่าไม่คิดว่าเขาจะกระทำแบบนี้ต่อคุณใช่ไหมคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเห็นเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนละด้านนะคะ กับที่วันนั้นที่เขาได้กระทำหรือว่าคำพูดที่เขาพูดไป คือมัน มันเป็นคนละขั้ว เป็นคนละด้านกัน คุณก็เลยคิดไม่ถึงว่าเขาจะกระทำแบบนี้หรอ เขาจะพูดแบบนี้กับคุณหรอ ทำไม ทำไมเขาต้องพูดแบบนี้นะคะ มันอาจจะเป็นการที่ว่าเขาอะน้อยใจคุณ หรือว่าเป็นการที่มันมีความเครียดสะสมนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าดาบเนี่ย มันบ่งบอกว่ามันเป็นความเครียด เครียดสะสมนะคะ ในสิ่งที่เขาได้พบได้เจอนะคะ มันก็เลยทำให้คำพูดหรือว่าการกระทำของเขาอะหลุดออกไปนะคะ แล้วก็เราพอจะมีโอกาสที่จะมาแก้ไขเรื่องราวเก่าๆได้ไหมนะคะ เขาก็อยากจะพูดคำนี้นะคะ มันเป็นไพ่เห็นไหมคะ ไพ่สามเหรียญเนี่ยมันเป็นการเจรจาการสื่อสาร การอยากจะมีปฏิสัมพันธ์ใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบที่มันเชิงสร้างสรรค์นะนะคะ เขาก็เลยอยากถามคุณว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ไหม เราจะได้เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะ แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าตามหน้าไพ่นะคะ คุณคงจะเจ็บปวดในสิ่งที่เขาได้กระทำหรือว่าในคำพูดของเขาหรือเปล่า เขาก็แค่อยากจะถามคุณนะคะ เอ่อ แล้วก็มันก็สาม สามดาบนี้นะคะ ที่กดชาเปิดได้อีกก็มันจะเป็นความรู้สึกเจ็บปวด จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรนะ หยิก หยิกเล็บมันก็เจ็บเนื้อใช่ไหมคะ ตามโบราณพูดเนาะ เขาก็มีความรู้สึกเจ็บปวดภายในจิตใจของเขาลึกๆอยู่แล้วเนาะ กับสามดาบนี้นะคะ ซึ่งมันก็ทรมานจิตใจนะคะ เจ็บอย่างหนึ่งของเขาเลยนะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็น Knight of Pentacles นี้นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็มันเป็นการที่ว่าเขาก็อยากจะมอบสิ่งดีๆนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคำพูดขอโทษคุณนะคะ มันเป็นการเหมือนจุดประกายการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ อยากให้คุณรับรู้นะคะ ในเสียงหัวใจของเขาข้างในนะคะ แต่เขาอาจจะทำงานนะคะ เพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ย มันเป็น บางทีอ่ะมันได้แต่คิดไงคะบางทีเขาอาจจะรอคุณอยู่เนาะมันได้แต่คิดแต่ว่า มันเป็นอะไรที่มันแบบเนิบๆนิดนึงอะค่ะนะคะบางทีได้แต่คิดได้แต่รออย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็ยังไม่กล้ากจะกระทำหรือว่ายังไม่กล้าที่จะพูด เเผยความจริงให้กับคุณได้รู้นะคะแล้วถ้าหากว่าเขาเผยความจริงให้กับคุณได้รู้นะรู้ไหมคะว่าเขาจะเป็นยังไงก็จะเป็นในส่วนของเฉลิมฉลองนะคะเขาก็จะมีความสุขมากนะคะเหมือนกับว่า เอาตรงนั้นอะออกไปจาก หัวจิตหัวใจเขานะคะสิ่งที่เขาแบกมานะคะเป็นเดอะแบกนะคะออกไปจากหัวจิตหัวใจเขาเขาจะมีความสุขนะคะเหมือนไพ่สามเหรียญเนี่ยมันเป็นการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมิตรภาพหรือว่าความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะแล้วก็สิบเหรียญนี้นะคะก็หมายถึง มี เขาเรียกว่ามีความสุขนะคะแฮปปี้กับคุณนะคะโอเค วันนี้ก็ สรุปนะคะก็คือเป็นพลังงานที่เขาอยากจะได้รับการให้อภัยจากคุณนั่นเองนะคะแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่า อยากให้คุณอะได้เปิดโอกาสให้เขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาผิดพลาดหรือว่าทำผิดพลาดกับคุณในอดีตนั่นเองนะคะ ค่ะโอเควันนี้ก็จบนะคะในการไพ่สื่อสารนะคะเป็นพลังงานของเขานะคะที่อยากจะสื่อสารกับ คุณนะคะแต่เขาไม่กล้าบอกนะคะกดชาก็เลยเปิดไพ่ให้นะคะว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นเช่นไรเขาคิดยังไงกับคุณนะคะจากการกระทำของเขาที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะคะ ก็ไพ่ก็สื่อสารมาแบบนี้นะคะก็หวังว่านะคะคลิปคลิปนี้นะคะคงมีประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกหรือว่าที่มารับฟังช่องกดชาพีใหม่นะคะวันนี้กดชาก็ขอจบคลิปการทำนายไพ่แบบ random นะคะหรือว่าให้ไพ่สื่อสารเรื่องนั่นเองนะคะมันเป็นพลังงานเดียวกันเนาะโอเคขอบพระคุณมากนะคะที่รับฟังนอนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ